สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจน Channel พี่น้อง เราล่ะ มาเบิ่งหมูใหญ่กันพี่น้อง เดี๋ยวมาไปเบิ่งหมูน้อย นี่กำลังใหญ่ครับผม 5 เดือนกว่าๆ ประมาณ 5 เดือนกว่า อันนี้ลงใหม่ครับผม อันนี้ลงใหม่เด้อพี่น้องนะ ลงได้ประมาณ 10 กว่ามื้อครับผม ดูแบบลองออกเลย 10 กว่ามื้อครับผม เป็นไง กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม หุ่นกำลังดี หุ่นกำลังงามเลยพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวสู้เย็น ฝั่งนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง งามบ่พี่น้องว่า ประมาณนี้แหละครับผม กำลังงามครับผม หุ่นกำลังดี 5 เดือนกว่าแล้ว เห็นไหม กำลังงาม กำลังงาม พามาชมหมูงามสวยๆ บ่มีแต่หมูให้เบิ่งเด้อ มีฮอดผักเพิ่นแล้ว เห็นไหมพี่น้อง ผักกาดดอกครับผม กำลังงามพี่น้อง บ่หวาดไว้ งามครับ ไป ไปโรงสองกันพี่น้อง โรงหนึ่ง โรงหนึ่ง โรง A A2 ไป ไปเบิ่งหมูน้อยกัน เห็นไหม บ่อิ่มบ่หำ บ่อิ่มบ่ โอ้ กินตัวลูกเอ้ย นี่คือหมูน้อยพี่น้อง นี่ลงมาได้ประมาณ 2 เดือนครับผม กำลังงามเหมือนกันแหละนี่ กำลังเป็นตาฮักเป็นตาซังพี่น้อง เบิ่งเอารถ ระบบอาหารพี่น้อง เป็นท่อครับผม นี่ครับ เป็นท่อคูงสิ เห็นไหม เดี๋ยวลูก ลุย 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 เห็นไหม งามบ่พี่น้อง หมูดำเด้อพี่น้องเด้อ หมูดำครับผม เป็นหมูดำพี่น้อง เนื้อแน่น เนื้อแน่น เนื้อแน่นดีครับผม เนื้อนี่สุดยอดเลยพี่น้อง แน่นดีครับผม นี่แหละ บ่ได้เลี้ยงหมูขาวแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหมูดำครับผม ก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่ เอามาให้พี่น้อง FC ทางยูทูบได้เบิ่งกันครับผม นี่แหละครับผม อาชีพในต่างแดนพี่น้องเอ้ย เลี้ยงหมูอะ มีประสบการณ์ พอได้ไปพัฒนาบ้านเฮาแหน่ คาดว่าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มักก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ไปนั่งยืนถ่าซบรวบพี่น้อง บ่อิ่ม บ่อิ่มก็จัดไป พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มักก็กดไลค์กดแชร์ ช่องทางบ่าวต้นสาวเจน Channel ครับผม ช่องทางยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ เราไปติดตามทางแฟนเพจกะบ่าวต้นสาวเจนแฟนเพจครับผม ติดตามได้พี่น้อง ทางช่องทางต่อๆ ก็มี บ่าวต้นสาวเจน Channel คือเก่าล่ะพี่น้อง มักก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าพี่น้อง มาให้ชมบรรยากาศยามสวยๆ ของไต้หวันครับผม ทั้งหนาวทั้งฝนตกพี่น้องเอ้ย สู้ๆ คือเก่าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ